ทำให้เห็น ทำให้ดูนะคะ เช่น เอ๊ะ ไม่ชอบแบ่งปันของอยู่บ้านอะ อยู่บ้านฝึกได้ก่อนเลยนะคะ อ้าว อุ๊ย อันเนี้ย ขนมชิ้นนี้มันอร่อยมากเลย แม่ชอบชอบ แม่แบ่งหนูนะ อา เราทำให้เห็น ทำให้ดูนะคะ อุ๊ย อยู่กับคุณพ่อ พ่อดูสิ เนี่ย ไข่เจียวอร่อยมากเลย แม่แบ่งให้พ่อนะ เออ ลูกมีอะไรแบ่งให้แม่ไหมนะ มีอะไรที่ของชอบลูก ลูกจะแบ่งให้แม่ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ฝึกทีละเล็กทีละน้อยลูกจะได้เข้าใจว่าแบ่งปันคืออะไร อยู่ดีๆ เด็กที่อยู่ในบ้านที่ทุกคนคอยดูแลอยู่ นึกออกใช่ไหมคะ นั่งเล่นของเล่น พ่อกับแม่ก็เล่นด้วย ของเล่นก็มีแต่ของเรานะคะ โอ้ แล้วเขาก็จะแบบว่า เอ้า แบ่งคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จะไปแบ่งทำไม อะไรคือแบ่งปัน บอกว่าแบ่งปัน แบ่งของ ไม่เข้าใจด้วยนะคะ ทำให้เห็น ทำให้ดูนะคะ เราเป็นกระจกสะท้อนให้ลูกนะคะ เป็นกระจกของการเรียนรู้นะคะ เมื่อทำได้ ทำดี หรือแม้แต่ว่าเล่นของเล่นอยู่ เล่นตุ๊กตาอยู่นะคะ แล้วบอกว่าพี่หมีกินน้ำส้มสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขารู้จักแบ่งน้ำส้มให้พี่หมีใช่ไหม เราก็ชม อุ๊ย ใจดีจังเลย รู้จักแบ่งปันด้วย พี่หมีดีใจแน่ๆเลย แม่ก็ดีใจนะ เพราะว่าลูกรู้จักแบ่งปันนะคะ นี่แหละนะคะ เป็นการสอนที่ดีมากๆเลยนะคะ สอนไปในแต่ละวัน เจอโอกาสดีไม่ได้นะคะ ชมนะคะ ชมเมื่อทำได้ดีนะ ทำเรื่องดีๆ ทำสิ่งดีๆนะคะ ก็ชมนะคะ
Okay, okay, okay.